สวัสดีนะคะ อยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ กับแนวทางฮานอยเม็ดเดียวนะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะเอสก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ก็มาดูกันนะคะกับแนวทางนะคะฮานอยเม็ดเดียวนะคะของวันที่ สิบสี่ นะคะ เข้าเด่นวิ่งรูดนะคะ ให้เด่น หก ฟัน หก รูด หก นะคะ เข้านอยปกติและ วี ไอ พี นะคะ แต่ตัวเจาะเราไม่มาเนาะ เข้าแต่ตัวเด่นวิ่งรูดนะคะ ถ้าใครนำไปวิ่งไปรูดนะคะ ก็จะได้นอยปกติและนอย วี ไอ พี นะคะ ลักษณะนี้ล็อกนะคะหกสามและสามหกนะคะ ตัวเดิมนะคะ ก็ไปลุ้นกันต่อเลยนะคะ ตามต่อเลยนะคะของวันที่สิบ สิบห้านะคะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ พี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ มาดูตัวเด่นเม็ดเดียววันที่ สิบห้า นะคะ แอดให้เด่นนะคะ เด่นเจ็ดฟันเจ็ดรูดเจ็ดนะคะ ตัวเจาะ เจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้านะคะ ไปกลับบนล่างนะคะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์และทุกแชร์ แล้วก็ทุกคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ทักทายพูดคุยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ ทุกๆวันเลยนะคะ มาดูตัวเน้นนะคะ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้านะคะ แต่วิ่งรูดฟันที่เจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่หยิบจับแนวทางไปนะคะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ ทุกๆวันเลยนะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ